นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ Fuli นะครับเป็นตัวเครื่องนวดตานะครับอ่ะเดี๋ยวเราแกะให้ดูกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ ก็สอนวิธีการใช้งานนะครับ เป็นภาษาไทย เรียบร้อยเลยเนาะต่อไปก็จะไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องเปล่าเลยมาดูที่ตัวเครื่องนะครับอ๋อจะมีสายนี่อีกนะ อ่านี่ก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับที่แถมมาให้ อ่าพอที่ชาร์จด้านนี้เป็น Type A ด้าน Type C นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหักแบบนี้นะครับ เอาไว้ มันจะได้ปรับสรีระเท่ากับหน้าเรานะครับด้านตรงนี้ก็จะเป็นนิ่มๆนะ ไว้สัมผัสกับตาเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายรัดนะ สายรัดก็จะมีความยืดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้กระชับ อ่าแล้วจะมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นี่เป็นยี่ห้อนะครับ Fuli นะครับภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น อ่าเป็นปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็กดเปิดได้เลย กดค้างไว้นะครับ จะมีพูดด้วยนะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า จะมีดนตรีนะครับ อ่า ดนตรีแบบให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลาย เท่าที่จับดูนะครับ ก็ จะมีการสั่นนะครับ สองข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการดันนะ แล้วมันก็ผ่อนนะครับ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มานวดขมับเราในตัวด้วยนะครับ แล้วก็มีการสั่น อ่า มีการสั่นด้วยนะ อ่า สั่นข้างหน้าข้างหลังนะครับ ตรงนี้ ด้านข้างก็สั่นหมดเลยนะ ก็ อาจจะใส่ ก็ใส่แล้วก็อาจจะทำให้เราผ่อนคลายนะครับ แล้วก็จะมีเสียงดนตรีให้เรารู้สึกสบายนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ของ Fuli นะครับ